หมู่บ้านนาหมอม้า ตำบลนาหมอม้า จังหวัดอำนาจเจริญ อาชีพหลักของชาวบ้านนอกจากการทำนาปีละหนแล้ว ชาวบ้านที่นี่ยังนิยมทอเสื่อกก ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จากเดิมทอเพียงเพื่อใช้ในครัวเรือน แลกเปลี่ยนระหว่างหมู่บ้าน และใช้ในงานบุญ กระทั่งปี 2518 ชาวบ้านได้เริ่มมีการรวมกลุ่มทอเสื่อกกกันอย่างจริงจัง มีการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ แล้วนำมาพัฒนาเทคนิคการผลิต เช่น การมัดหมี่ การออกแบบลวดลายที่สวยงาม จนกลายเป็นอาชีพเสริมหลังจากการทำนา หมู่บ้านนาหมอม้าแบ่งการบริหารจัดการภายในหมู่บ้านออกเป็นคุ้ม 7 คุ้ม ในแต่ละคุ้มนั้นประกอบด้วยประชากรประมาณ 70 ครัวเรือน ซึ่งสมาชิกแต่ละคนในคุ้มก็จะมีความถนัดในกระบวนการผลิตเสื่อกกแตกต่างกันออกไป หากใครไม่ถนัดหรือขาดในด้านใด ก็จะพึ่งพาอาศัยคนที่ถนัดทำแทน ในลักษณะของการไหว้วานหรือการว่าจ้าง ส่วนบางคนที่มีทุกอย่างพร้อมก็จะทำเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่ปลูกกก จักกก ย้อมสีหรือมัดหมี่ ทอและแปรรูป ตลอดจนถึงจำหน่ายเองหรือฝากตัวแทนไปจำหน่าย ซึ่งจากภาพของขั้นตอนการผลิตเสื่อกกนี้เอง สะท้อนถึงการกระจายรายได้ และทำให้เกิดเม็ดเงินที่หมุนเวียนให้แก่สมาชิกภายในคุ้ม
แม่ทำทุกอย่างเลย แม่จะผูก จะตัด จะสอย จะตากแห้งย้อม แล้วก็ไปจ้างเขาทอ เสร็จแล้วก็เอามาแปรรูป แล้วก็ขายเอง คนที่ทำไม่เป็นก็ไหว้วาน คือแลกกันไง แลกเปลี่ยนกัน
นับตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมา ผลิตภัณฑ์เสื่อกกบ้านนาหมอม้า เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในฐานะที่เป็นสินค้าโอท็อป แต่การทำยังเป็นการรวมกลุ่มที่ทำมาตั้งแต่เริ่มต้น ขณะเดียวกันจำนวนสมาชิกกลุ่มทอเสื่อกกก็เพิ่มขึ้น ปัจจุบันมีสมาชิกมากกว่า 80 คน ซึ่งสมาชิกเหล่านี้เกิดจากการคิดที่จะขยายความรู้ภูมิปัญญาการทอเสื่อกก โดยกระบวนการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของชุมชน จึงยกระดับการร่วมกลุ่มเพื่อพัฒนา ถ่ายทอดความรู้แก่ผู้ที่จะเป็นครูสอน รวมทั้งวางแผนการตลาด พัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์ขึ้นอย่างเป็นระบบ ปัจจุบันชาวบ้านนาหมอม้าได้ช่วยกันคิดออกแบบลวดลายใหม่ๆ รวมทั้งนำเทคโนโลยีมาช่วยในการออกแบบลวดลาย อีกทั้งยังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกกออกมาในรูปของเครื่องใช้ เครื่องตกแต่งอื่นๆ ซึ่งนอกจากการเพิ่มช่องทางการตลาดของสินค้าแล้ว ผลลัพธ์ที่สำคัญคือ ช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านดีขึ้น
พอเรามาจับกลุ่มทอเสื่อขึ้น อย่างง่ายๆก็วันละ100นี่ก็ได้อยู่แล้วค่ะ พอค่ากับข้าวอะไรวันๆนี้ก็คือไม่ต้องหนักใจกับลูกหลาน
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดแต่อย่างเดียวนะหน้าฝนเฮาก็ดำนาอันนี้สำบายอยู่ค่ะตกเดือนละ 4,000 5,000 อยู่เฮาก็มีเงินใช้ซื้ออยากซื้อกิน
ขายข้าวมันขายได้เวลาเดียวเด้กกนี่เฮาขายตลอดได้ลูก คือเฮาสิเฮ็ดแล้วเดี๋ยวก็มีคนมาท่องเที่ยวเฮาก็ขายของไปเรื่อยๆรายได้บ่ห่วยเดือนหนึงก็ พ่ออันกินอยู่เด้ลางเทื่อก็ 7,000 ลางเทื่อก็ 8,000
ในเมื่อเสื่อกกบ้านนาหมอม้าเป็นที่รู้จักและเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น กระบวนการผลิตภายในแต่ละคุ้มก็อาจจะไม่เพียงพอ ชาวบ้านจึงเกิดแนวคิดเรื่องการพึ่งพาและอาศัยทรัพยากร หรือปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างคุ้ม หรือระหว่างหมู่บ้านเช่น พื้นที่ปลูกกกในคุ้มไม่พอ ก็ต้องซื้อหรือจ้างคนอีกคุ้มหนึ่งอีกหมู่บ้านหนึ่งผลิต หรือแม้กระทั่งหากมีการสั่งสินค้าจำนวนมากๆ คุ้มนี้ผลิตไม่ทันก็จะจ้างอีกคุ้มหนึ่งช่วยผลิต ซึ่งเม็ดเงินในส่วนนี้ก็จะหมุนเวียนระหว่างคุ้มและระหว่างหมู่บ้าน ถือเป็นการกระจายรายได้ให้กับชาวบ้านในภาพที่ใหญ่ขึ้น ที่สำคัญเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวิธีการประยุกต์ ปรับเปลี่ยน และวิธีแก้ปัญหาในสายโซ่การผลิตของชาวบ้าน เพื่อให้กระบวนการผลิตสามารถดำเนินต่อไปได้
กลุ่มอื่นที่ทำกับเราเราไม่ได้คิดว่าเป็นคู่แข่งเราจะพยายามเป็นพันธมิตรกับเพื่อนเพื่อแลกเปลี่ยนกับเขาเมื่อมีปัญหาจะได้ช่วยกันเมื่อเรามีปัญหาอย่าง เส้นกกเราไม่พอเราก็สามารถซื้อจากเขาได้เวลาเราไปขายมันเป็น ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกัน ถ้าของเราไม่พอเราก็สามารถดึงมาได้
นอกจากกลุ่มทอเสื่อกกที่รวมกลุ่มกันมาตั้งแต่ปี 2518 แล้ว ขณะเดียวกันชาวบ้านตำบลนาหมอม้ายังได้มีการรวมกลุ่มเพื่อดำเนินกิจกรรมของชุมชนอีกหลายกลุ่ม เช่น กลุ่มสัจจะออมทรัพย์ และกลุ่มโฮมสเตย์ ซึ่งในส่วนของกลุ่มสัจจะออมทรัพย์นั้น เริ่มต้นจากการออมเงินของสมาชิกกลุ่มทอเสื่อกกก่อน ตั้งแต่ปี 2527 เป็นต้นมา โดยหักเงินที่ได้จากการขายผลิตภัณฑ์เสื่อกก3%เพื่อเข้ากลุ่ม ต่อมาในปี 2548 ได้มีการยกระดับโดยการลงทุนกับสถาบันการเงินของชุมชน มีสมาชิกที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มทอเสื่อกกเข้ามาร่วมออมทรัพย์เพื่อระดมทุนมากขึ้น ทำให้มีเงินทุนหมุนเวียนสำหรับสมาชิกกลุ่มทอเสื่อกกที่ต้องการกู้เงินเพื่อไปลงทุนในด้านต่างๆ เช่น ซื้อวัตถุดิบเพิ่มเพื่อการผลิต ทางด้านธุรกิจโฮมสเตย์บ้านนาหมอม้า ก็เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับการขยายตัวของธุรกิจทอเสื่อกก และแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกก เช่นนักท่องเที่ยวที่มาเลือกซื้อ หรือศึกษาดูงานผลิตภัณฑ์จากกก บางคนไม่สะดวกเดินทางกลับเข้าเมืองก็จะพักค้างคืนที่นี่ ซึ่งนอกจากชาวบ้านจะมีรายได้จากค่าที่พักแล้ว ชาวบ้านก็จะยังมีรายได้จากการขายสินค้าและบริการอื่นๆ ให้แก่ผู้ที่มาพักอีกด้วย
เสื่อกกนะคะ เป็นแรงดึงดูดที่ให้คนเข้ามาหาโฮมสเตย์ การที่เป็นโฮมสเตย์ข้อดีก็คือเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชน อย่างแขกมาพักที่โฮมสเตย์ใช่ไหมคะ พอแขกมาพักที่โฮมสเตย์อย่างที่บ้านอย่างนี้ก็จะมีการโชว์พวกสินค้าโอท็อปบางทีลูกค้ามา เอ๊ะทำไมสวยจังเลย มีไหมอะไรอย่างนี้เราก็บอกว่าที่นี่ก็มี แต่บางคนเขาก็บอกว่าเขาอยากได้เยอะเราก็ไปเราก็จะบอกว่าหลังโน้นหลังนี้มีในชุมชน นี่ก็คือชุมชนก็จะเกิดรายได้จากตรงนี้ค่ะ
ปัจจุบันกลุ่มทอเสื่อกกบ้านนาหมอม้าได้รับการสนับสนุนจากโครงการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ชุมชนเพื่อสัมมาชีพ ผ่านทางเทศบาลตำบลนาหมอม้า เพื่อขับเคลื่อนและยกระดับการทำงานของกลุ่มทอเสื่อกก และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในด้านต่างๆ ตั้งแต่กระบวนการคิดเชิงระบบ การทำบัญชีครัวเรือน การหาช่องทางการตลาดใหม่ๆ การออกแบบลวดลาย การแปรรูปพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมถึงการบูรณาการร่วมกับหลักสูตรภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อนำไปสอนในโรงเรียน
สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือการต่อยอดสร้างครูแล้วก็ทำหลักสูตรของท้องถิ่นเอาปราชญ์ชาวบ้านคือกลุ่มแม่บ้านเนี่ยที่มีความชำนาญเนี่ยไปสอน เด็กนักเรียนเพื่อสืบทอดในส่วนของพื้นฐาน อีกส่วนหนึ่งเราจะทำนั่นคือเอากลุ่มสนใจ ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มของทอเสื่อเนี่ย80 คนเราจะคัดกลุ่มคนที่สนใจจริงๆ แล้วต่อยอดสอนให้เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านการถักทอเพิ่มมูลค่าของตัวสินค้า และเราจะได้มาช่วยเรื่องของตลาด หาตลาดภายนอกในการจำหน่าย ส่งเสริมเรื่องการปลูกต้นกกเพื่อให้มีวัสดุเพียงพอในพื้นที่เราไม่ต้องนำเข้า แล้วก็ต่อยอดเรื่องของงบประมาณในการที่จะช่วยพัฒนาความรู้ ด้านแพ็กเกจเรื่องของการออกแบบต่างๆเรามองอีกภาพหนึ่งที่เราจะพัฒนาเป็นเรื่องของความสวยงาม เรามีกระเป๋ามีหมวกเป็นของใช้มีเสื่อวาง แต่ว่าผมยังมองเรื่องของ การที่จะให้เป็นวอลเปเปอร์หรือทำเป็นอย่างอื่นที่ให้มีความ หลากหลาย
เรื่องโครงการตัวนี้ก็จะช่วยให้เราได้รู้จักตัวเองโดยการทำบัญชีครัวเรือนแล้วจะรู้จักว่าเราใช้จ่ายไปถูกทางหรือไม่อย่างเงี้ยสิ่งไหนที่พอจะปรับได้เราก็ปรับ แล้วก็รู้จักคิดคำว่ารู้จักคิดคือคิดไปข้างหน้าว่าเราจะทำยังไงเราไม่นิ่งเฉยจะกระตือรือร้นในการที่จะต้องหามาซึ่งจะได้ มาเป็นรายได้เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว แล้วเราก็จะต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราจะต้องไปแข่งกับอีกไม่เฉพาะในประเทศ ไม่เฉพาะภาคอีสาน เสื่อกกจะต้องไปแข่งกับอีก10 ประเทศที่จะมาถึงอีก 3 ปีข้างหน้า
ถือเป็นชุมชนตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการคิด พัฒนา สร้างอาชีพจากภูมิปัญญาและทุนเดิมของท้องถิ่น รวมทั้งการบริหารจัดการทรัพยากรโดยชุมชนเอง ที่สำคัญเป็นภาพสะท้อนของการบริหารจัดการแบบห่วงโซ่เศรษฐกิจ ที่มีความสัมพันธ์กันในระดับต่างๆ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจของชุมชน